เย้สวัสดีทุกคนเลยฮู้ฮู้ฮู้ ควันออกเลยเนาะรักทุกคนเลยวันนี้ฝากของแพงนะจำไว้นะว่ามีทุกอย่างในทุกเรื่องทุกเรื่องนะมีแค่เรื่องเดียวคืออะไรรู้ไหมคุณจูนซอสหรือไม่จูนซอสนี่ tune in หรือ tune out นั่นเองนะหรือหลุดจูนหรือว่ากำลังจูนอยู่เนี่ยจะรู้ได้ไงว่ากำลังจูนอยู่นะ สัญลักษณ์ก็คืออะไรรู้ไหมรู้สึกดีเห็นไหมถ้าคุณไม่ได้จูนเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นรู้สึกอย่างอื่นและกังวลสงสัยใดๆก็ตามความเครียดหรือใดๆก็ตามนะข้อนี้โคตรแพงเนาะและในทุกๆเรื่องมีแค่เรื่องนี้เท่านั้นเนาะในสิ่งที่ทุกอย่างเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีหรือใดๆก็ตามสุขภาพการเงินสุขภาพ คนในครอบครัวสุขภาพใครก็ตามหรือว่า relationship เนาะความสัมพันธ์ใดๆก็ตามเนาะถ้ามันไม่เฟื่องฟูหรือแม้กระทั่งเรื่องเงินเนาะจริงๆแล้วก็มาจากการที่คุณไม่ได้ tune in นั่นเองเนาะหรือไม่ได้จูนซอสนั่นเองข้อนี้โคตรแพงใครชอบก็ฝากแชร์ด้วยนะเพจครูพลอยไฟก็ฝากไว้เท่านี้ก็รักทุกคนเลย24นี้ธันวา24ธันวาคมนี้เราจัดงานใหญ่เลยนะ